กินแล้วรวยถูกหวยทุกงวดว่าซั่นโอ้ยว่าซั่นเออ
ป้า คนหุ่มบึ้มเลยเต้
ให้ว่าบ่เป็นธรรมดาเด้ว่าซั่น
งวด61นั่นบ่ค่ะ
ฮะ เอาอยู่แล้ว เออ
อาจารย์สมหวัง
เออ
โจ้ให้เราจะห่อแน่จ้ะ
กาแฟกินแล้วรวยถูกหวยทุกงวด
เออ
งวด61 น่ะเอาไปเฮ็ดโรงทานก่อน
กาแฟสมหวังกินแล้วรวยถูกหวยทุกงวดว่าซั่นเด้
ยายนางได้แล้วใช่ไหม
เอาไปให้ตาลินส่งมาให้เรานะ
มาใส่ตัวบ้า
มาไม่ให้นะ
เออ เออเหลือสองซอง
อืม
กาแฟก็ซื้อไปให้กินไม่เป็นห่อผุนเนาะ
ซองหนึ่งเอา
อืม
กาแฟด้วยครับ
กาแฟเฮ็ดโรงทานมาล่ะ
เอาใจคือหยัง
ไปเฮ็ดโรงทานมา
ครบแล้วครบแล้ว ได้แล้ว ได้ทุกคนจ้าจ้า
ฝันคักฝันเนี่ยบัดนี้มันได้คักๆดีๆ
กินแล้วก็จะว่า
มาแปลซอยกันแหน่ไปตึกแห ไปตึกแหได้ปลาคอใหญ่
ของมันได้
ไปตึกกับไปตึกกับอันคนตายแล้วดิบัดนี้
นั่น
เออฝันเนี่ยเพิ่นตายแล้วดิพี่เขย จังได๋ยังค่อยจับปลาขึ้นมาปลาคอตัวบักใหญ่นี่แหม
อืม
เออแต่ว่า นี่แหละจังว่าโอ
น้ำก็เป็นหนึ่งสิ
้ เออ ไปตีไว้อยู่ดิว่าเรียก
จับปลา จับก็เป็นเจ็ด
อืม อืม
ปลาคอกับเจ็ด
ปลาข้อกับเจ็ด
ปลาข้อก็เจ็ดเด้นั่น
อืมเออ7หยังมัน
78
78บ่โอ้ยก็78นี่ก็ตีไว้แล้วนี่78นี่
เอ้าปางก็เป็น78
แต่ว่าเสียง59นี่ ในความฝันเออเสียง 59
เอาว่าแม่นเลขมันถือกว่าซั่น
เอาก็ยังว่าเสียง 59 ดิ
อันว่าได้จับปลาติ
เออเสียงนี่เสียงเลข59เลยล่ะ
เลขถือ เลขถือกอาจารย์
อืม
เลขก็ถือแล้วท่อนตัวขันเสียงเลขแล้วไป
คันเสียงแล้วมีแนวใด
เสียงแล้วไปตึกแหซะเด้แต่ว่าผู้ตายนี่อายุ58ปี ผู้ตาย
58
เอออายุ58ปีพี่เขยดิ
โอ้เนี่ย หนูก็เลยเตียวแล้ว
เออก็เลยตีเอาแล้ว 58 อืมแล้วผู้ตายตึกแหนำกัน
ตายแล้วสิว่าเป็นศูนย์บ่วันนี้อาจารย์
เราเป็นผู้หว่านแหให้ทั้งนี้ไปกุ้มปลา
แหก็แหหาแหหกอีกที่บ้านนี่
เออนั่นแหล้ว เออแล้วสิไปหกขาอีกมาอีกบ่ คนตี
ตีหลายมันแหงหลาย
เออแฮ่งหลาย อือฮึ
มึงรู้ว่าเดี๋ยวผ่าพันคอหรือคุณน่ะพ่อเห็นใจจอย
ยังว่า เอ้ย
สัญญาณบ่แดดพออยู่กันแดด
บัดนี้มันเป็นตาเงิดแหม เป็นตาเงิดไปซื้อกระเบื้องจากกุมภาวาปีมาสิมาเฮ็ดห้องน้ำ
อืม
กระเบื้อง4แผ่นเหี่ยลงรถบ่ได้บ่
เอา
เห็นแล้วก็บ่แตกกลับไปนำไปหา
เอา
เอากาแฟ
ยังอยู่
เออครับ
ยังอยู่หม่องเก่า
ก็เออกลับนำไปหามันไปเหี่ยบ้าน12ล้านนั่นแหม
เอา
มันเป็นตาเงิดแหม
อาจารย์สมหวัง
เออครับโอ้ขอบคุณหลายๆ เออ
ไม่ใช่ยกดูเลยมาของขัน
สาธุสาธุโอ้โอ้โอ้ย
<laughs>
แม่มันเคยมันอยู่นำพระเนาะเออ
ได้
มันอยู่นำพระก็จังซี่แหล้วจิตเด้อมันอยู่นำพระเอาหยังให้ก็มีแต่ยกมือให้ยกมือไหว้
แต่สาธุบ่ <laughs>
สาธุ สาธุ
สองขนาด
โอ้ยซั่นเด้อยังไงเนาะก็พระเอาหยังให้ก็สาธุเกี่ยวกัน มันการเคยชินของคนดีเห็นบ่ซั่น แต่ว่ามันเคยชินนะ
จ้าจังว่าสันกับชินคือกันมีแต่กราบนมัสการคือกันนั่นล่ะ
อืม อืม อืมกราบนมัสการหลวงพ่อซั่น ทู่ดองๆนะหลวงพ่อ ให้เป็นตัวแต่ว่าถือใจระวังตัวนะครับ
ครับนมัสการครับที่
ให้เป็นตัวแต่ว่าถือใจระวังตัวนะครับ ตะกี้อยู่นำหลวงปู่เงินเล่าเองครับ หลวงปู่เงินเราบอกไปแจกหวยหลวงปู่ท่านไปสมหวังท่านเขียนปีไว้ให้ ไปบิณฑบาตหลวงพ่อให้เป็นตัวแต่ว่าถือใจผมระวังตัวเด้อ ครับเออ
ขนมนี่เป็นตะกินกับกาแฟแซ่บอีหลี
แต่ขนมกินแล้วกาแฟ
แต่ว่าสิกินกับกินมันบ่แม่นะ
บ้า
เอาบ่กินกาแฟแต่ว่าของพวกกาแฟ
มันคักเหรอวะ
กาแฟรวย
มันมีอยู่3 ตัวเลยนะ
อ้าว กาแฟสมบังเนาะ
ฟังแต่ซื้อหรือไป
กินแล้วด้วยบ่อาจารย์สมบัง
แม่น แต่ถือก็สิรวยเดะเดี๋ยวนี้
เว้ย
บ่กินด้วยบ่เอาไปนำ
ไปเฮ็ดโรงทานใส่นี่มีแต่ว่ากาแฟสมหวังปู่8ศอกกินแล้วรวยถูกหวยทุกงวดบุญแล้ว
อ่า
ไปรอเจ้าอยู่ป่าซ่าเด้อซั่น90งวดนั่น
อืม
โอ้เจ้าคือวางกันเอ้า เฮ้ยเจ้าสิไปหาข่อยอยู่ในป่าซ่าว่าซั่นเด้อไปรอดเขาคือเขาป้ากันเต็มหน่อยเองเลย เป็นไงหัวอยู่เด้อเว้าเล่นซื่อๆล่ะจำอีหลี มันเลยติอีหลีแหละ
เจ้าหันหลังมาใส่กล้องให้ข่อยหน่อยเด้อ
เออเฮ็ดจังได๋ติ จักแท้ติ คักแท้คักแท้คักแท้โอ
โทรศัพท์ก็ล้วน
้
ใส่กระทะบ่ได้ว่านี่ก็ได้
บ่บังดอก ไป พูดอะไรมันบัง ง่าย
โอ้คือดีแต่นี่แหม
เรื่องสิเร่งอยู่
เจ๋วเลยบัดนี้บ่มีหลุดบ่มีแตกเลยอยู่ขนาดสิ่งนิ่งเลยบัดนี้
แล้วสิเร่งเหรอดอก
นี่โทรศัพท์แหมเพราะว่าได้แนวรัดดีนะ
ไอ้ตัวลอกไหม
ได้ตัวล็อกใหม่นะ เอานำแหน่ให้ เพื่อมันโชค
ตั้งนี่
ตั้งให้นำแหน่
มันสิบังของเขาบ่
อันน่ะตั้ง
เพิ่น
นั่นตั้งหันละตั้งห่างยาย
งานละ
นั่นล่ะ
นั่นแหละ
เอออันนี้อัด
อวยทั้งนี้กับทั้งพี่
เอ้าจักแล้วอวยทางใดห้วย
ให้พ่อศีลเฮ็ดให้เรา
พี่
เฮ็ดบ่เป็นเราไล่สดที่แต่เก่า
มาเด้อมาคุ้มเด้อ มาคุ้มเด้อเฮ็ดบ่เป็นเด้อ
เออไลฟ์สดไอ้สินไลฟ์สดเลย
ให้พ่อศีลเฮ็ดให้เราเฮ็ดบ่เป็น
เว้ย
มันถ่ายไล่ตั้งนี่มันถ่ายไล่เดี๋ยวมาเบิ่งให้เราแน่นี่
ได้สดให้เป็นแน่
เนี่ยไล่ให้แหน่เห็นว่าก็ดีพอได้มีส่วนร่วมแหน่เห็นว่าก็ดีเห็นว่าลูกเมียน้อยก็ดี
จังไดก็อาจารย์มื้อนี้ไปจังไดมาจังไดคือได้แวะมาพี่
อุ้ยก็
ฝันดีบ่หรือจังไดครับ
บังบ่
ฝันดีนั่นแหละครับ
อ๋อ
เห็นขาบ่
มันเป็นโค้งสุดท้ายพร้อมเนาะ
ฝันดีเป็นโค้งสุดท้ายพร้อม แล้วก็มื้ออื่นยังมีก๊อกอีกเด้
มันยังมีกอกอีก
ก๊อกอีกแล้วเพิ่นบอกบวงสรวงพร้อมนี่เอาปลาคอใหญ่มาให้
โอ
บวงสรวงมื้อแลงนี่บาดนี้
้ โอ้อาจารย์สิบวงสรวงมื้อแลงติ
คนที่เข้ามาหลายเด้ เออมาหลายเด้
โอ้
วันพระใหญ่เด้มื้อแลง
มื้อแลงนี่ เออ ก็ยังว่าเพิ่นบอกบวงสรวงอีกว่ามื้อแลงเด้อว่าซั่น
พ่อใหญ่มาฮอดแล้ว
อืม
มื้อคืนนี่ก็ฝันดีสองคืนนี่ฝันดีคืนแรกนี่เขาเอาเงินมาให้หลายหลาย แต่ว่ามันแก่ใส่18ล้อมาพุ่นนี่เงิน จังได๋บ่เคยฝันจังซี่ฝันแบบนี้
มันฝันได้เงินนี่ แตะเก่าเป็นจังไดอาจารย์
ก็ดีครับแต่ว่ามันมาฝันรางวัลที่หนึ่งที่เขาถือนำรางวัลที่หนึ่งมาฝันแบบนี้ล่ะ เว้าก็สาธุเนาะ ฝัน มันเป็นตาเว้าบ่ล่ะฮึ ฝันแนวนี้ไหม
อยู่เป็นแต่เว้าก็บ่เว้า
มันเป็นตาแก้ก็บ่ต้องแก้ละ
แต่ว่าฝันว่าเจ้าของไทยนั่นแหล้ว งวดก่อนนี่ก็ฝันจังซี่เดะเขาถูกรางวัลที่หนึ่งนำ เว้าก็ว่าโอ้ยทายก็ทายก่อนใหญ่คักใหญ่เนี่ยโพดไว้ซั่นนี่ นั่นล่ะ แล้วฝันเห็นขี้มันโชคดีซั่นดิ
ได้เก่าวันน่ะไป
แต่เก่าเขาถือ12ล้านนำก็ฝันเห็นขี้นี่ล่ะ
อืม
ฝันขี้ออกมาก้อนซ้ำเขียนนี่แหม โอ้ยซั่นเด้
แห่งนำบัดนี้
ว่ามันคักแต่ว่าซั่นเด้มันคักแล้วบัดนี้ก็มาฝันอีกเด้บัดนี้มาฝันแบบนี้อีกก็เลยว่า
ฟังแล้วดี
ไล่มาไล่มา มา คืนที่สามมาฝันอีกฝันก็ฝันว่า เขาเอาเงินมาให้ เขาใส่รถ18ล้อพุ่นล่ะมา แต่ว่าโดนแล้วที่บ่ได้ฝันแต่งวดนั้นงวดอยู่หนองตาไก่ก็ฝันจังซี่เดิมันเข้า มันก็เข้าจังซี่ ฝันแบบนี้มื้อคืนนี่ฝันว่าไป ทอดแห กับพี่เขยพี่เขยเพิ่นตายไปแล้ว
ตึกแห จ้า
ไปมัน ผู้พี่มันเป็นผู้ ว่านแหทั้งนี้มันไปงุ้มมันได้ปลาคอใหญ่ขึ้นมา ตัวบักใหญ่เลยกำจูรูอยู่กับหม่องติงกับบ่ติงว่านี่ว่าซั่น ห้วยคันฝันจังซี่ถือว่าโชคดี ถือว่าโชคดีแต่ว่าหวยที่เสี่ยงนี่ เสี่ยง59ตัวเดียว หวยที่เสี่ยงไว้เสี่ยง59แต่ว่าคนที่ เพิ่นตายไปนี่พี่เขยนี่อายุเพิ่น58ปี58ปี บัดนี้กัน คันว่าเลขพี่เลขน้องมันก็สิเป็น87ที่ตีในความฝันนี่ แต่ว่าคืนนี้นี่สิไปบวงสรวงขอเพิ่นว่าสิอยู่ตัวใด เพราะเพิ่นอยากซื้อที่ อยากสร้างวัด เพิ่นมาบอกกัน ตั้งแต่เขาถือ12ล้านพุ่นน่ะ เพิ่นก็ให้เขา12ล้านอยู่จะยังบ่ทันได้ที่อยู่ บาดนี้ก็เลย เพิ่นว่า เอาเด้อปู่สิให้ของขวัญปีใหม่ ให้ของขวัญปีใหม่ บ่ได้ให้ของขวัญปีใหม่ว่ามันสิ รางวัลที่หนึ่งอีกบ่ซั่นเด้แต่ว่าเพิ่นบอกว่าให้ของขวัญปีใหม่วันที่15นี่ ให้ไปบวงสรวง มื้อนี้ มันเป็นวันพระพอดีเลยคืนนี้ล่ะ
ค่ะ แม่น มันพาใหญ่
ลูกศิษย์ลูกหาก็เตรียมหยังไว้หมดดิบัดนี้
ขึ้น 15ค่ำเนาะ
เตรียมไว้หมด
เพิ่นเตรียมไว้ทาแล้วมันบ่จ้ะ
เพิ่นเตรียมไว้ท่าแล้ว ก็ถือว่า สิเป็นบุญเป็นกุศลอยู่ มันจังใดก็มั่นใจอยู่ เพราะว่ามันก็แปลกๆเพิ่นบอกว่า ปู่สิปลดทุกข์เด้อ ให้เฮ็ดห้องน้ำให้ปู่มื้อนั้นเฮ็ดห้องน้ำ3คนกับสร้างกับหลวงตาแล้วตี 2พุ่น ไปซื้อกระเบื้องนี่มันเป็นตะเงืดเด้ ซื้อกระเบื้องมาจากกุมภาวานี่ ซื้อแล้ว แจใส่รถมา ฮอดอันบ้านหนองเหียบ้านที่เขาเคยถือหวย12ล้านนี่ กระเบื้องล้นลงรถ4แผ่นก็บ่ฮู้ คือเหมือนกับเขาโจมไปว่างไว้จังซี่ล่ะ
มันก็เหียได้มันบ่หนักบ่อาจารย์
โว้ยมันก็หนักกันแล้ว
เนาะ
4 แผ่นพุ่นแหม
เหีย บ่แตกพร้อม
บ่แตก
ไปว่างอยู่ซื่อๆ
ว่างอยู่ซื่อๆอาจารย์นั่นไปถอยรถให้สร้างเอากระเบื้องลงเอาถอยมาหยังกระเบื้องคือบ่มี มาเบิ่งหลังรถตายกระเบื้องกูหายไปทางไหนน้องกันนี่น้องแสดงว่า อ้าวขี่รถนำหากระเบื้อง นำไปเพิ่นไปเห็นอยู่ บ้านที่เขาถูก12ล้านซะนี่บัดนี้ มันไปว่างไว้ หั่นแล้วก็บ่แตกอากเพียนแต่ว่าก่อทอดรถ3104ดิ
3104
3104
อย่าลืมว่าช่วงที่เฮามา ที่ให้เขารางวัลที่หนึ่งที่เฮามา พญานาคขึ้นรถเห็นบ่
จ้า
งูขึ้นรถเฮามันออกทั้งบนทั้งล่าง
เข้าบนล่าง
มันออก5 5 0 4ข้างล่างมันออก31ออกรถอาจารย์มาดิ
ค่ะ
บัดนี้อาจารย์นั่นไปบวงสรวงมื้อนั้นนั่นปู่เพิ่นให้504ให้ไปหาเลขท้ายเขาเลยถือ12ล้าน งวดนั้น มันก็เลยเป็นแปลกๆว่าแหมงึดหลายงึดว่ากระเบื้องบ่แตก แล้วมันก็ไปหล่นอยู่บ้านที่เขาถือ12ล้าน นี่ล่ะ
อาจารย์มามื้อนี้มาย้ำโค้งสุดท้ายอาจารย์ที่ให้พี่น้องเฮาไปลงทุนตัวใดครับ
ครับ อาจารย์นี่ ฝันนี่อาจารย์เสียงนี่
ครับ
ใช่ละเขาเขียนไว้ นี่เสียวของอาจารย์เลย
อ๋อเดี๋ยวไปเขียนก่อน
บอกสู่พี่น้องฟังนะอาจารย์
ได้มาแบบใดครับเนี่ย
เอาว่ากันเอา
อ่านรถค่ะอ่านสู่พี่น้องฟัง
บัดนี้ เมื่อคืนอาจารย์นี่เสียงหวย59 เสี่ยงแล้วอาจารย์ฝันว่าอาจารย์ได้ตึกแห ไปทอดแห กับเพิ่น ได้ปลาคอใหญ่ตัวบักใหญ่ ก็คือหาเก้า บาดนี้ผู้ไปตึกแหนำกันเพิ่นตายแล้วอายุเพิ่น58 ปี อายุ58 ปี อายุ58 ปี บาดนี้เลขนี่ อาจารย์ก็ได้มาตีว่า มันเหมือนพี่น้องไปนำกันกับตี87ไว้พร้อม พี่น้องนี่
ค่ะ
พี่น้องตี87คันเลข3ตัวนี่ หรือว่าคันเฮาสิตัดเล่นก็บอกพ่อแม่พี่น้อง คือปลานี่ปลาตัวหนึ่งคือมันสิเป็น81หรือสิเป็น71บ่ปลาคอ อาจารย์ก็เลยตีไว้871
สามตัว
3ตัว บาดนี้ว่า2คนอาจารย์ก็มาตีไว้อีกห่วยไปตึกแขนำกัน2คนก็สิเป็น287บ่ คือตีไว้แต่ว่ากันคิดว่าหวยเข้าก็คือ59นี่เข้าแล้ว
59
เสี่ยงตัวเดียวว่าเอาสาธุเด้อมื้อนี้ ก็สิเฮ็ดสิสร้างอีหลีนี่ ผู้ข้านี่เป็นสะพานบุญให้ คันผู้ข้าเป็นสะพานบุญให้นี่ก็คือ ให้มีแนวใด
ว่าหลายคู่หลายหางเนาะ
ฝันกับฝันก่อนที่แจ้งนี่บัดนี้ก็เขียนเสียงไว้59เสียงเลย เสียงไว้ก็ว่าไปทอดแห คันที่ไปทอดแหคันที่ว่าคันที่เฮาตีเป็นแหก็คือแห5แห6ก็คือ56เท่านั้น คันตีดินี่
ที่บ่ได้ลงติ
คันตี56ก็เท่านั้น
เอาให้พี่น้อง FC ตีซอยกัน
ตีไว้ลง ตีซอยกันครับตีซอยกันจังไดมันก็อยู่ในนี่ล่ะอาจารย์มั่นใจพอมันได้แล้ว ให้ว่าโจมขึ้นมาปลาคอใหญ่ กำเฮ็ดจูรูอยู่เนาะเฮ็ดจังไดเนาะ กำปลาเฮ็ดจูรูอยู่ มั่นใจก็เลยได้มาบอกพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยมาจากพุ่นแล้วอำเภอโนนสะอาดพุ่นแล้วเขามาพิบูลหลักบ่แม่นไกลๆเด้ เอาแปลว่ามันเป็นสะพานบุญเด้ คือเพิ่นบอกเด้ให้ไปเป็นสะพานบุญจังว่าได้มานี่นะ อาจารย์ถึงว่าได้มา แล้วก็สิกลับมื้อนี้ แล้วก็สิไปบวงสรวงคืนนี้ว่าเพิ่นสิให้อยู่ตัวใด แต่ว่างวดที่แล้ว อาจารย์นั่น ทำพิธีบวงสรวงขอนโค้งสุดท้ายเพิ่นเฮ็ดให้เลย61แล้วจะจุดธูปได้342งวดที่แล้วมื้อสุดท้ายเลยล่ะ
อืม
ก็ถือว่าเพิ่นให้ทั้งบนทั้งล่าง ก็ถือว่า โชคดีกันทั้งบนทั้งล่างบัดนี้เพิ่นมาเขียนให้3ตัวที่หมุน3ครั้งอีหยัง5 6 4 6 4 5นี่ล่ะ เขาก็ถือก ญาติธรรมก็ถือกมันไปซื้อลอตเตอรี่ ว่าอาจารย์หนูถือเลข3ตัวเด้ว่าซั่น ที่อาจารย์เขียนให้ว่าซั่น นั่นมันก็เป็นบุญเป็นกุศล ก็เลยฝาก ไว้พี่น้อง FC ญาติธรรมเฮาสุผู้สุคน ก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งอันนี้เป็นแนวทางเด้อพ่อพี่น้องเป็นแนวทางอาจารย์ สมหวังก็เคยให้โชคพ่อพี่น้อง ชาวโลกมาตลอดผู้รวยนำก็หลาย ก็ถือว่าดีใจ ภูมิใจ กับผู้เพิ่นโชคดีนำ งวดนี้อาจารย์ก็มั่นใจ ครับ
เอายกให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเนี่ยอาจาร
คิดว่าบ่ไปไสล่ะ ครับ
ได้ละ
ย์นั้นเขียนมานั่น
อัน
เอาตัวนี้บ่
เอาตัวนี้บ่
เอาเนาะ ครับลายมืออาจารย์นั่นละ
เอาตัวนี้อาจารย์นี่เขียนเบอร์โทรก่อน
ว่าตัวนี้ใหญ่กว่า
เอาตัวนั้นมาเลยก็ได้เอาตัวใหญ่ๆล่ะ
เอาเขียนเบอร์โทรใส่ทั้งใต้ก็ได้
เราเขียน
เอาเขียนเบอร์โทรใส่นำนี่
เขียนได้จ้ะ
ที่
เขียนอาจารย์เขียนเลยทั้งใต้นั่นแหละครับ
อุ้ยคือตัวงามแท้
นี่ล่ะ
ลายมือก็งาม3ตัวตรงๆนั่นนี่ อันที่เฮ็ดที่สร้างเทวดา บ่ให้บ่ได้สร้างเด้
081 831
3 8
38
9 2
92
นะครับไปพี่น้อง บ่หลายหาง ก็ลองไปวิเคราะห์เบิ่งมันก็มีที่ไปที่มา ก็จังว่ารีบด่วนมาหา ทางช่อง
เอายกอาจารย์
ครับ เอาไปพี่น้องนะครับ59นี่ อาจารย์เสียงเด้อ เสียงไว้อาจารย์ไปทอดแห ทอดแหนี่ได้ปลาคอใหญ่ บัดผู้เพิ่นไปทอดแหน้ำนี่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้ว อายุเพิ่นก็คือ58ครับพี่น้องอายุ58บัดนี้อาจารย์ตีไว้ก็คือ87นะครับ87อันนี้ก็คือ871อันนี้เลข7เด้อนี่เลข7เนาะเลข7นี่เลข7
7กับ1
871แล้วก็287นะครับ287ครับอันนี้ก็ลองไปวิเคราะห์เบิ่ง พิจารณาเบิ่งนะ
เอาหมุนไปรอบๆเด้ออาจารย์หมุน
ที่
หมุนมาพี่บัดนี้
ไปพี่น้องเพิ่นเบิ่ง
เด่นในนี่อาจารย์ก็เด่นไว้59 58กับ87นี่ละ
ฟ้าไปอย่าฟ้าไปนิ่งๆนะก่อน
เลข ครับ
เพิ่นกวักไวๆพุ่นอาจารย์ได้เพิ่นบ่ทันได้เด่น
ครับ
เดี๋ยวจังเอามาหาผม
เอา อันนี้เป็นแนวทางเด้อพ่อพี่น้อง เดี๋ยว มื้ออื่นเช้า บวงสรวงคืนนี้ได้ตัวใดก็สิฟ้าวมาหาอีกคือเก่าล่ะ
อืมเอามาตีสี่เด้อมาตีสี่เด้อมื้ออื่น
เว้ยตี 4กำลังฝันดิ
ฝันก่อนสิแจ้ง
มันบ่ได้ฝันดิ
ไปพุ่นบัดนี้
แต่ที่ว่าตี 4บ่ได้ฝันหรอกยังไง
เอามาพี่บัดมาพี่มาฮอดนี่มาหยุดจึก
ครับ
หมุนมาตรงๆเอามาตรง
เอา
ๆจับไว้เออโทษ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 เอาเนี่ย
เอา
เอ็นเอ็นไปทางนั้นจักหน้อยหั่นน่ะ
เบิ่งคักๆเด้อก็ขอให้เป็นบุญเป็นบารมีเด้อ ตอนนี้ก็กำลังเฮ็ดตำหนักให้อยู่ ตำหนัก12 ล้านอยู่นี่
เอาแคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับ
อาจารย์สมหวังปู่8ศอกขอเป็นสะพานบุญให้ ชาวโลกสุขุสุคนแล้วฝากช่องเพิ่นไว้เด้อ ให้เป็นบุญเป็นกุศล
ตัวมักตัวชอบทุนหน่อยงบหน่อยทุนหน่อยตัวใดอาจารย์
คันทุนหน่อยอาจารย์ก็ นี่ล่ะให้
ตัวเดียวหางเดียว
ฮะ อาจารย์ก็ว่าหาเก้าเสียงเมื่อคืนนี่ แต่ว่าได้ไปตึกแห แต่ว่าอาจารย์ตีก็คือ887ครับอาจารย์ตีไว้87ครับ
ไว้87
กันอ่ะ58นี่เป็นผู้ที่ไปทอดแหนะเหมือนเพิ่นตายอายุเพิ่น58ปี อายุเพิ่น58ปี ที่เพิ่นเสียชีวิต แต่ว่าที่เสียงนี่เขียนเสียงเบิ่งมื้อคืนเอาเด้อสาธุเด้อกันที่
เดี๋ยวเอาลงก่อนก็ได้ค่ะตัวเลข
อืมโอเคครับ อาจารย์เอาเว้าให้พี่น้องฟังบาดนี้
สาธุเด้อกันที่เป็นบุญเป็นบารมีอีหลีก็เด้อก็ให้ฝันดีๆเด้อให้มันได้นั่นได้นี่เด้อว่าซั่นน่ะ ได้อีหลีเว้ยไปตึกแหได้ปลานี่ปลาตัวใหญ่ นี่แหละ อาจารย์ก็เลยมั่นใจว่าจังไดต้องเป็นบุญเป็นกุศลเฮา
มั่นใจโตได้อาจารย์
อาจารย์ก็ได้เสียงอาจารย์ก็มาอาจารย์ได้เสียงหวยก็คือ59
ค่ะ
แต่ว่าความมั่นใจนี่อาจารย์มั่นใจก็คือ87
โอ้มั่นใจ87
87 58แต่ว่าคันนั้นก็แปลว่าหวยเอาเข้าแล้ว59เพราะว่าเสียงตัวเดียว
สั้นกัดเทั้งสามคู่
สามตัวนี่แหละครับอยู่สามตัวนี่แหละ ครับ
อ่า
อาจารย์มั่นใจอยู่สามตัวเนี่ย
มีตัวใดแน่กว่าค่ะ
มี59 58 87
ค่ะ
สามโตมีบ่จ้า
ครับสามตัวก็มี871 287ครับสามตัว871 287เด้อ ให้พี่น้องลองไปวิเคราะห์เบิ่งพิจารณาญาณเบิ่ง อันนี้เป็นแนวทาง อาจารย์สมหวังปู่8ศอกผิดตกกอให้ผิดใจขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งกันแล้วกัน
สาธุ
ให้เป็นเศรษฐีคนใหม่
สาธุ
เฮ็ดจังใดให้เป็นของขวัญปีใหม่เด้อ ปีใหม่ให้ได้โชคดี